โอเคนะวันนี้นะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Top Gamer เก้าสิบสาม ด้วยนะครับผม
I've done this a thousand times.
วันนี้นะครับเรามาอยู่ในโหมด ซี วี ซี นะครับผมวันนี้นะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับผมเกม Garena Free Fire นะครับผมเหมือนเดิมเลยนะครับวันนี้นะครับเรามาเล่นในโหมด ซี วี ซี กันนะครับผมตัวนี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมสำหรับชาว Garena Free Fire ทุกคนนะครับผมมา เรามาดูกันเลยครับผมเฮ้ย เอ้ยหัวแตกสวัสดีครับโอ้โหแม่นมากเลยครับผมตอนนี้นะครับเต็มเม็ดเลยครับผม มาดิเอาดิ หืมไม่เข้าหัว ลงมาหืมเฮ้ยจะชุบเหรอ ใช้ skill ชุบตัวเองเว้ย
Need equipment.
เหลืออีกหนึ่งตัว
Equipment.
เหลืออีกหนึ่งตัวอยู่ไหนครับเนี่ย เออมันต้องอย่างนี้สิครับผมได้สองคิว ดีเหมือนกันนะได้สองคิว มาแล้วครับมาดูสู่รอบที่สองแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับมาเรามาซื้อปืนกันเลยครับ ไอวอลนะครับผม เนาะมีเพื่อนเชิญมานะครับผม ก็เพื่อนๆนะครับผมที่บอกว่าให้ผมให้ผม add ไปนะครับผมเฮ้ยกดผิดกดผิด <laughs> อะไรวะ ไปกดทำไมครับเนี่ย อ่าสำหรับเพื่อนๆที่ให้บอกว่าให้ผม add ไปนะผม add ไปแล้วนะ add ไปทุกคนเลยนะครับผมถ้าเห็นชื่อผมขึ้นนะครับแสดงว่าผม add ไปแล้วนะแต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เห็นชื่อขึ้นผมไม่ได้ add ไปนะ อ่าก็คือผม add ทุกคนเลยที่มาเม้นในอ่า YouTube ผมนะครับผมที่มาเม้นใน YouTube ผมนะครับผมก็คือทำการ add ไปหมดเลยนะ อ่าถ้าไม่เห็นยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมบางทีมันก็ ไม่ขึ้นนะ แต่ที่ที่แน่ๆเราต้องเอา ไอ ดี นะครับมันจึงจะขึ้น ถ้าให้เพื่อนถ้ายังไงก็ให้เพื่อนๆนะครับผม add มาด้วยกันนะครับผม add มาได้ที่ถ้าอยากเล่นกับผมนะ ไม่เป็นไรเราไม่เล่นด้วยกันได้นะอ่าเราเล่นด้วยกันได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Oh my gosh!
อืมขึ้นไม่ได้ด้วยตรงนี้ เอาระเบิดไปกิน อยู่ทำไมข้างบนเออมันร้อนข้างบนน่ะ ลงมา เอ้า เฮ้ยสองตัวสองตัว เออ นี่แหละ มาสู่รอบที่สาม โอ้โห ดูเหมือนเขาจะตึงอยู่นะฝั่งนู้น แต่ว่าเพื่อนพวกเราแต่ว่าเพื่อนผมตึงกว่า ทีนี้ผมสุ่มเพื่อนมานะผมไม่ได้เอาเพื่อนมาสักคนเลยนะครับผมเพราะว่าเพื่อนผมไม่ออนเกมนะครับตอนนี้นะครับผมก็เลยทำการสุ่มเพื่อนมานะครับตอนนี้นะครับแต่ก็ตึงอยู่นะครับผมตอนนี้นะครับ พอใช้ได้พอใช้ได้ มีคนบอกว่าให้อยากจะหนึ่งหนึ่งกับผมโอ้ยอย่าเลยครับผม ผมไม่หนึ่งหนึ่งนะครับผมเล่นไม่เก่ง ผมเล่นยังผมเล่นยังเอ๋ออยู่เลย เข้าชาร์จเลยเพื่อน สองตัวสองตัว เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมโลน skill อะไรเนี่ยเอ้ยผมโลน skill ไอเนี่ย
Thanks.
โลน skill ไอแมงมุม ผมโลน skill สไปเดอร์แมน ฝั่งโน้นฝั่งโน้น เอายังเรายังเอาเราแล้วอ้าว เฮ้ย ให้พี่ได้ยิงบ้างดิ พี่ยังไม่ได้ยิงเลย โอ้โหแต้มนำสามศูนย์แล้วโอเค เกมสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อน เอาดีๆนะ บูย่าต้องมาแล้วเกมนี้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะเกม Free Fire ผมว่าเขาน่าจะเลิกเล่นกันนะ เพราะว่าเพื่อนผมก็ออกไปแล้ว ที่เคยเล่นกับผมเนี่ย น้องๆที่เคยเล่นกับผมก็ออกไปแล้ว บอกว่าไปเล่นเกมอื่นก่อน ถ้าคิดถึงจะมาเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใส่ก็ตามมาแน่นอนเลย อ้าวเฮ้ยอย่าเข้าห้องหลังดิครับ จบเลย เฮ้ยเพื่อนเราจะไหวครับเนี่ย เพื่อนเราจะไหวไหมครับเนี่ย นี่ตัวตึงตัวตึง จัดการเลยครับมาเลยครับตอนนี้ครับวิ่งเข้าไป โอเค ยิงลูกซองลูกซองยัดหัวเข้าไป เรียบร้อยโอ้โหเก็บไปสามคิวคนเดียวนะครับอย่างนี้นะครับ โอเคแล้วสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไปก่อนนะครับวันนี้เจอกันคลิปถัดไปนะครับ
Old news.